สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับผมบ่าวพัดคนเดิมเซียนไต้หวันนะครับผมก็มารายงานตัวนะครับมารายงานตัวมาทักทายกับพี่น้องทุกเช้าเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันกับเช้าวันพฤหัสที่ 26 ธันวาคม 2567 นะครับผมวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีทุกหมองทุกแก่ครับผมเนาะสำบายดีมีความสุขอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมาให้แนวทางมาทักทายพี่น้องเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยเด้อพี่น้องเด้อก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมเนาะก่อนที่จะไปคุยกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะสำหรับเมื่อคืนนี้พี่น้องครับผมเนาะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อหาก็ปะสำหรับฮานอยพี่น้องครับผมสำหรับลาวพัฒนาก็น่าเสียดายพี่น้องครับผมเนาะลาวพัฒนาพี่น้องน่าเสียดายมากมากพี่น้องครับผมเนาะ ให้รูด9กับ7พี่น้องเอ้ย น่าเสียดายไม่มี8พี่น้องเลขผมไม่มี8เลย นะครับผมเนาะไม่มี98พี่น้องครับผมเนาะ มีแต่97ถึง97แค่นั้นนะครับผมเนาะ9มาสัก3ตัวเลยนะครับผมเนาะ4ก็ไปอยู่ข้างหน้าหมดพี่น้องครับผมแมงก็ได้ครับผมเอาอะไรมาแทน9สักตัวก็ได้แล้วพี่น้องครับเมื่อวานนี้ได้3ตัวเลยนะครับผมเนาะแต่ชุด3ตัวนะครับผมชุดตาราง3ตัวเข้า98อยู่พี่น้องครับผมเนาะชุดตาราง3ตัวเข้า98อยู่แต่ชุด ที่ผมให้นะครับผมเนาะชุดเน้นผมไม่เข้าครับผมเนาะเข้าแต่9ได้รูดแต่9พี่น้องเลยครับผมเนาะก็น่าเสียดายเอาใหม่ได้พี่น้องเด้อพรุ่งนี้เอาใหม่นะครับผมเนาะวันศุกร์เอาใหม่นะครับผมน่าเสียดายมากพี่น้องครับผมเนาะแต่สำหรับฮานอยเด้อพี่น้องเด้อฮานอยเมื่อวานนี้ปังมากพี่น้องครับผมเนาะปังทุกวันแล้วแหละพี่น้องครับผมเนาะที่พี่น้องดูติดตามผมนะปังทุกวันเลยเมื่อวานนี้ รอบพิเศษตั้งแต่รอบพิเศษเลยรอบแรกเลย931พี่น้องได้3ตัวเลยพี่น้องครับผมเนาะชุดวินนะครับผมเนาะอยู่ในชุดวินนะครับผมเนาะ913นะครับผมเนาะ931นะครับผมเนาะ ให้วิ่งรูด1กับ3เข้ารูด1กับ3ด้วยครับผมจับชุดวินนะครับผมชุดวินไปเข้า3ตัวเลยพี่น้องครับผมนะ แล้วชุดเจาะ ก็31เน้นๆเลยพี่น้องครับผมเนาะชุดรูดนะครับผมเนาะนี่ตามนี้แหละครับผมเนาะตามนี้เลยนะครับผมที่ผมให้ชุดวินนะครับผมวิน5ตัวอยู่นี่นะครับผมกับชุดรูดชุดนี้นะครับผมเนาะพี่น้องเนี่ยเอาไปเจาะกันนะครับผมเนาะบางทีชุดเจาะมันอาจจะไม่เข้านะครับผมเนาะนี่ตามนี้นะครับผมเนาะบางทีชุดเจาะมันอาจจะไม่เข้านะครับผมเนาะแต่ชุดนี้นี่ครับผมเอาไปเจาะกันได้นะครับผมเนาะแล้วก็ชุดวินอย่าลืมเอาไปวินกันได้3ตัวนะครับผมเนาะ หน่อยพัดด้วยพี่น้องครับผมหน่อยพัดก็อย่าลืมนะครับผมเข้าดีมากๆครับผมเนาะหน่อยพัดเมื่อวานนี้ก็เข้าดีมากเลยนะครับผมเนาะเข้าทุกวันหน่อยพัดนะครับผมมันจะมีหน่อยปกติใช่ป่ะครับผม นอยพิเศษ แล้วนอยพัดพิเศษนะครับผมเนาะนอยปกติแล้วนอยพัดปกตินะครับผมและนอย V แล้วก็นอยพัด VIP นะครับผมก็นั่นแหละอยู่มันจะออกพร้อมๆกันนะครับผมมันจะออกผลพร้อมๆกันนะครับผม6หน่อยนี้นะครับผมนะพี่น้องครับผมก็ติดตามกันได้เด้อพี่น้องเด้อก็มันๆกันหลายๆรอบเลยเมื่อวานนี้พี่น้องครับผมเนาะ สำหรับรูดนี่อย่าลืมนะครับผมรูดเข้าทุกวันนะครับผมพี่น้องครับผมได้ทุกรอบเลยพี่น้องจริงๆครับผมเนาะพี่น้อง ที่ติดตามผมมานานคงจะรู้นะครับผมเนาะรูดเบาๆก็ได้แล้วพี่น้องครับผมเนาะได้น้อยๆก็โอเคแล้วดีกว่าไม่ได้นะพี่น้องเนาะก็ยังได้อยู่ได้น้อยก็ได้อยู่พี่น้องครับผมเนาะ พี่น้องครับผมเนาะสำหรับเราพัฒนาก็รอติดตามเดี๋ยวผมทาง YouTube เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับผมเนาะผมไม่ได้ทำคลิปให้หลายวันแล้วพี่น้องครับผมเนาะเราบางคนก็ไม่เห็นนะครับผมเนาะบางคนก็ไม่เห็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับผมเนาะ สำหรับฮานอยก็ติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเนาะแล้วผมก็ทำคลิปสั้นให้ด้วยนะครับผมเนาะทำคลิปสั้นเขียนเป็นตัวเลขให้ด้วยนะครับผมพี่น้องก็รอติดตามกันใครที่ชอบแนวทางของผมนะครับผมเนาะก็คิดว่ามันก็ ดีอยู่นะครับผมเนาะผมก็คิดว่าแนวทางของผมมันก็โอเคอยู่นะครับผมเนาะ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับผมพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณากันก็ดูได้นะครับผมเนาะใครชอบก็แนวทางของผมก็เข้ามาติดตามกันได้นะครับผมเนาะผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งผมอะไรนักหนาแต่ก็พอไปได้อยู่วันๆนะครับผมเนาะก็พอได้ค่ากับข้าวกันอยู่นะครับผมพี่น้องครับผมเนาะเอาตามนี้เลยพี่น้องครับผมเด้อฮานอยวันนี้ครับผมเนาะ สำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมพี่น้องลองเอาไปสังเกตดูกันได้นะครับผมเนาะรอบไหนที่มันเข้ารอบไหนที่มันไปได้ดีนะครับผมเนาะก็ลองเอาไปพิจารณากันนะครับผมเนาะตั้งแต่เช้าจนถึงดึกเลยนะครับผมเนาะพี่น้องครับผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผมเนาะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะพี่น้องเด้อทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะเฮงๆปังๆกันทุกวันนะครับผมเนาะรัฐบาลไทยผมก็ลงไปให้หลายชุดแล้วแล้ววันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์รัฐบาลไทยเดี๋ยวผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะครับผมเนาะผมก็ลงไปหลายชุดแล้วนะครับผมเนาะชุด3ตัวเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับผมชุดเน้น3ตัวให้นะครับผมเนาะ ไม่รู้ละมันจะมาไม่มานะครับผมแต่ตัวที่ผมชอบมากที่สุดแต่ตัวที่ผม คำนวณนะครับผมตัวที่ผมคำนวณและตัวที่ผม ก็ดูหลายสำนักหวยซองผมหลายๆสำนักกันมาแล้วมาเปรียบเทียบกันมาสรุปโค้งสุดท้ายด้วยกันนะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะก็ให้พี่น้องลองเอาไปพิจารณากันได้นะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมขอตัวไปทำงานก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปได้พี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อพี่น้องนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับผมเนาะคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับผมเนาะว่าทักทายกันอยู่ที่ไหนมั่ง FC ผมอยู่ที่ไหนกันบ้างครับผมเนาะให้อยู่ดีมีแห้งสบายดีทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม